ข้อสอบวิชาแมนซิตี้น้องเชียร์แมนซิตี้มากี่ปีครับ ได้เชียร์แมนซิตี้ป่ะเนี่ย
อ๋อไม่ได้เชียร์ไม่ได้เชียร์เชียร์แมนยูครับ
เอ้า คู่อริซะด้วยข้อสอบข้อนี้ตกทันทีนะถ้าตอบผิดสนามแรกของแมนซิตี้มีชื่อว่าอะไรครับ <laughs> กอไก่เมนโดสขอไข่ไฮโรดคอควายเอติฮัดสเตเดียม
ให้รถหรือเปล่าครับ
เฮ้ยถูกครับเดี๋ยวทำไมถึงรู้อ่ะ
เหมือนคุ้นคุ้นหูครับคุ้นคุ้นหูใช่
โอ้ แฟนแมนยูก็ตอบของแมนซิตี้ได้นะแมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีแรกปีอะไร
2012ครับ
โอ้โหถูกครับอันนี้คือเราแบบแฟนมาแท้พรีเมียร์ลีกป่ะเนี่ย
อาจจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้แต่ก็แบบพอดูข้อมูลอยู่ครับ
แมนซิตี้เคยมาไทยกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ผิดครับเอ้านี่ผิดแล้วดิ
ใช่
ติดตามพี่ป่ะ
ติดตามครับติดตาม
ติดตามโอเคงั้นพี่ให้เล่นต่อข้อ4นะครับอันนี้ข้อตัดสินนักบอลไทยที่เคยเซ็นสัญญากับแมนซิตี้คือใคร
สุรีสุขะครับ
อุ้ยและ ถูกครับโอ้แล้วผ่านวิชาแมนซิตี้ไปเรียบร้อยแฟนแมนยู
และทุกคนอยากให้เลิฟผลัดกันโม้ทำข้อสอบทีมไหนหรือนักเตะคนไหนอีก คอมเมนต์มาด้วยนะครับ และฝากกดติดตามน้องภูผาแมนเชสเตอร์บอยและเลิฟผลัดกันโม้ด้วยครับ